นิ่มอยากรู้ในส่วนของอาวิธีการเลี้ยงดูเขา
ครับผม
ค่ะการอนุบาลการดูแลเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวผมอ่าให้คุณอ้อมคุณพงษ์ปากาเป็นเป็นคนอ่าพาคุณนิ่มไปดูหลังบ้านแล้วกันนะครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของพื้นที่ดูแลน้องหมาแล้วนะคะก็เดี๋ยวก่อนอื่น ต้องแนะนำผู้ที่ดูแลตรงนี้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นพี่
พี่อ้อมค่ะ
พี่อ้อมนะคะจะเป็นคนดูแลในส่วนนี้ทั้งหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นคนดูแลในส่วนของการดูแลอนุบาลน้องหมาที่เกิดใหม่อะไรอย่างนี้ก็จะอยู่ในหน้าที่พี่
อืมค่ะ
อืม
แล้วอย่าง ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือ
คือแม่พันธุ์
อืม
นะคะคือแม่พันธุ์แล้วก็ในส่วนของแม่พันธุ์ที่เราทำการผสมแล้วเราก็จะเอาเขาเอ่อขอจำกัดบริเวณนิดนึงเพื่อป้องกันการกระโดด
ค่ะ
อ่าเพราะมันจะส่งผลถึงถึงเด็กในท้องนะคะเราก็จะจำกัดโดยการให้เขาอยู่ในกรง
อืม ค่ะ
แต่ละกรง ค่ะ
อืม แล้ววิววิธีการเอ่อเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อ้อม
วิธีการเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย เอ่อเราจะดูก่อนในการบีดเขาจะมี หลักสูตรหลักการในการบีดอยู่แล้วว่า ในส่วนของตัวพ่อพันธุ์ที่เราจะนำมาผสมเนี่ยจะต้องไม่ใช่การที่ว่าเลือดชิดอะไรจนเกินไปอันนี้คือเป็นหลักหลักการเขามีอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ เลือกคู่ การเลือกคู่ผสมก็จะดูว่าอ่าพ่อตัวใหญ่ตัวเล็กไหมเหมาะสมกับการจับคู่ให้เขาไหม
อืม
อ่าสายพันธุ์ในการที่เราจะเราถามว่าเราจะต้องเป็นคนที่แบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะ วางแผนในการบีดว่าเออคู่นี้ออกมา ลูกหมาจะต้องได้หน้าตาแบบไหน จะออกมาสเปคยังไงอะไรเงี้ยเราเป็นการพัฒนาพันธุ์อืม
อืมค่ะ
นั่นแหละค่ะก็คือการจับคู่ให้เขา
อืม ค่ะแล้วเวลาที่อ่าผสมพันธุ์เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ
อืม
จะต้องอยู่ ประมาณเท่าไหร่
น้องหมาอุ้มท้อง
ใช่ค่ะ
หกสิบวัน
หกสิบวัน
หกสิบวันโดยประมาณนะคะเป็นเป็นมาตรฐานเลยแต่ทีนี้เนี่ยจะคลอดก่อนหรือจะคลอดเลทหลังออกไปจากหกสิบวันก็ขึ้นอยู่กับ ปัจจัยหลายๆอย่างเด็กหลายตัวไหมในท้องนะคะแล้วก็แม่หมาทานอาหารเก่งไหมการเจริญเติบโตของลูกหมาเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์พอที่พร้อมที่จะออกมาดูโลกภายนอกหรือยังถ้าเกิดว่าการพัฒนาของเด็กในท้องยังไม่มาก
อืม ค่ะ
อ่าถ้าครบหกสิบวันแล้วยังไม่คลอดเนี่ยก็แสดงว่าพัฒนาการของลูกหมายังไม่เต็มที่ดังนั้นเราก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเร่งอะไรให้เขาออกมาก็ให้เขาอยู่ในนั้นก่อนจนแข็งแรงถึงเวลาเขาก็
อืม
กำหนดคลอดเขาก็จะแสดงอาการออกมาเอง
อืมค่ะ
อ่า
แล้วทีนี้เอ่อพอพอถึงกำหนดคลอดแล้วเงี้ย คือน้องหมาเขาจะคลอดเองตามธรรมชาติเลยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
โดยปกติถ้าแม่พันธุ์ที่แบบเป็นไซส์ใหญ่หน่อยก็จะคลอดเองได้
ค่ะ
นะคะ เอ่อจะพูดถึงในเรื่องของ การดูว่าเขาจะคลอดเมื่อไหร่เออตรงนี้ด้วยดีกว่าเพราะว่า
อือฮึ
เอ่อแม่หมาเนี่ยพอเขาครบกำหนดคลอดอาการที่บ่งบอกได้คือการขุดคุ้ย อ่าเขาจะขุดคุ้ยเหมือนเขาจะทำรังเพื่อเตรียมที่เขาจะคลอดนะคะอันนั้นคือสังเกตละหนึ่งสองน้ำนมมาหรือยัง
อืม ค่ะ
เราลองบีบที่เต้าดูถ้าลองบีบที่เต้าดูน้ำนมมาแล้วก็โอเค
อืม
หายห่วงแล้วว่าลูกหมาเกิดมามีน้ำนมกินแน่นอนอ่า
อืม
สามวัดอุณหภูมิ อ่าอุณหภูมิเราก็ใช้ประหลอดวัดไข้เราเนี่ยแหละค่ะจะเป็นแบบประหลอดหรือเป็นดิจิตอลก็แล้วแต่สะดวกก็วัดที่ก้น
ค่ะ
นะคะเสียบค้างไว้จนจนนิ่ง
อืม
ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่าร้อยอยู่ที่ประมาณเก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ดนี่ก็คือเกณฑ์ละเข้าเกณฑ์คลอดละ อ่าวัดเป็นช่วงวัดเป็นช่วงเอ่อสักประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งดูว่าอุณหภูมิเนี่ยมันต่ำแล้วมันคงที่แล้วหรือยังอันนั้นนะก็คือว่าได้เกณฑ์ละ
อืม
ถ้าต่ำกว่าร้อยคือเราต้องผ่าละ ส่วนที่บ้านพี่เนี่ยส่วนใหญ่จะเลือกการผ่า
อืม ค่ะ
เพื่อ รักษา ความปลอดภัยของแม่และลูกนะคะเพราะว่าในในการคลอดเองเนี่ยบางทีอ่ะมันเกิดอุบิเหตุ
อืม ค่ะ
อ่าตัวแรกขวาง ขวางทางออกอยู่ แล้วตัวอื่นก็ออกไม่ได้
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ามดลูกจะบีบตัว มันก็จะทำให้เกิดการสูญเสียบาดเจ็บนะคะ
อือหือ
อ่า
แล้วเอ่ออย่างพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่างเงี้ยค่ะคือเราต้องให้เขาอายุตั้งแต่ประมาณเท่าไหร่คะเราถึงจะผสมพันธุ์ได้
โดยทั่วไปนะคะก็จะ ฮีทที่สอง ฮีทที่สองเราก็เริ่มผสมแต่บางครั้งเนี่ยในฮีทแรกถ้าโครงสร้างหรืออะไรเขาเต็มที่แล้ว ก็สามารถแต่ว่าโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทำกันนะคะในการขึ้นกับทะเบียนสมาคมในการแจ้งเกิดก็จะต้องแม่หมาพ่อหมาก็ต้องอายุหนึ่งขวบขึ้นไป
อืม
อ่า มันก็จะมีกฎเกณฑ์กันอยู่ตรงนี้ นะคะ
ค่ะ อ่าแล้วอย่างที่พอน้องหมาเนี่ยคลอดออกมาแล้ว
อืม
วิธีการดูแลเขา
อ่า
ค่ะพี่อ้อมดูแลเขายังไงคะ
เหมือนลูกเลยค่ะ
เหมือนลูกอืม
<laughs> ใช่ เราจะดูแลเขาเหมือนลูกเลยก็คือว่า เอ่อเกิดมาเนี่ยในชั่วโมงแรกที่เราผ่าคลอดเสร็จนะคะ
ค่ะ
เขาจะยังไม่เลี้ยงลูก เนื่องจากว่าเจ็บบาดแผล นะแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์จากการวางยายามึนยาบล็อกหลังอะไรอย่างนี้
อืม
ก็จะยังไม่เลี้ยงลูกในในในวันนั้น เราหน้าที่ของเราก็คือเป็นแม่บุญธรรม
ค่ะ
คอยจับค่ะจับประคองให้กินนม
อืม
กระตุ้น เพราะว่าแม่ก็ยังไม่เลียลูกเราก็ต้องลูบคอยกระตุ้นการขับถ่ายเขาไม่ว่าจะเป็นฉี่หรือจะเป็นอึตรงนี้สำคัญค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาทานเข้าไปแล้ว โดยธรรมชาติแม่จะต้องเลีย เลียเนื้อตัวลูกให้เกิดการขับถ่ายกระตุ้นขับถ่ายแต่ถ้าเกิดลูกหมาไม่ไม่ไม่ได้รับการกระตุ้นตรงนี้
อืม
กินอย่างเดียวแต่ไม่ถ่าย
อืมค่ะ
เขาจะอึดอัดนะคะและในการคลอดมาวันแรกปุ๊บเนี่ยไฟ เราจะมีการกบไฟ เพราะว่าขน ยังมาไม่เต็ม
อืมค่ะ
อ่าขาบางทีก็ยังแดงๆอยู่เขาจะขี้หนาวมากเพราะว่าอุณหภูมิภายนอกเนี่ยกับตอนที่เขาอยู่ในท้องแม่มันต่างกัน อืมก็จะช่วยโดยการกกไฟ อ่าจะเป็นไฟหลอดค่ะไฟไฟเหลืองที่มีความร้อนหน่อย
อืมค่ะ
บางทีก็สองหลอดสอง นะคะไม่
เหมือนเป็นตู้อบ
ใช่ใช่แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าน้ำร้อน
ค่ะ
ค่ะ ตรวจตราทุกตลอดเลยว่าพอน้ำร้อนมันไม่ร้อนแล้วเนี่ยก็เปลี่ยน
โหอันนี้ก็คือต้องเฝ้า
เพราะว่าไม่งั้นเขาจะร้องร้องตลอดอืมแล้วมันจะหนาวคือบางทีก็หนาวจน
อืม
สั่นตัวซีดอะไรเงี้ย
อ
อ่าก็ก็เราต้องช่วยตรงนี้ช่วยดูแลค่ะแล้วก็
ืม
จับทานนมทุกๆสามชั่วโมง อ่า
อืม
ประมาณนี้ค่ะดูแลกัน
แล้วเอ่อนานแค่ไหนคะเขาถึงจะกินนมแม่
กินนมแม่เนี่ยคือเราจะกระตุ้นแล้วก็ สอนให้กินตั้งแต่ตอนที่เขาเกิด หลังจากผ่าแล้วกลับมาบ้านแล้วนะคะถ้าแม่แม่ส่วนใหญ่ก็จะเก็บตัวเราก็ต้องขอเขานะจับนอน จับนอนแล้วก็จับให้ลูกทาน
อืม
อ่าต้องต้องเป็นอย่างนี้ไปก่อนแต่หลังจากเขาเจ็บแผลแล้วหายแล้วคือแผลเขาโอเคแล้วไม่เจ็บแล้วเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงเองอัตโนมัติ
อืมก็เข้าสู่ภาวะปกติเลย
ภาวะปกติ แต่เราก็จะช่วยดูว่าตัวไหนได้ทานนมมากน้อยปริมาณที่พอไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้เขากินเองตามธรรมชาติโดยบางตัวเนี่ยอาจจะสู้ตัวพี่พี่น้องตัวอื่นไม่ได้จะได้รับนมน้อยอะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยดูอะค่ะว่าให้เขาทานให้ให้ให้ทั่วถึงกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะแล้วอย่างอาหารของเขาล่ะคะ
อืม อาหาร
น้องหมาตัวเล็ก
อาหารเนี่ยเอ่อพี่จะให้เขาหลังจากหย่านม เขาจะให้จะให้เขากินนมเนี่ยเต็มที่ก็ประมาณเดือนหนึ่ง
ๆเดือนหนึ่ง
ใช่
อืมค่ะ
ให้กินประมาณเดือนหนึ่งแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเริ่มจากนมเนี่ยมันจะเป็นเหลวๆ เราก็จะเริ่มให้ที่แบบว่าข้นนิดนึงก็จะเริ่มเป็นอาหาร เขาเรียกว่า อาหารบด อาจจะเป็นแบบสำเร็จรูปที่มาในรูปลักษณ์แบบกระป๋องหรือไม่เราทำเองก็ได้โดยการที่เอาอาหารเม็ดแช่น้ำ
อืมค่ะ
นะคะแล้วก็บด ปั่นให้ละเอียดเลย ค่ะแล้วก็ใส่ไซลิงป้อนเขาก่อน คือให้เขารู้จักอาหารหยาบขึ้น อ่าสอนให้เขารู้จักพัฒนาการตรงนี้ให้กินหยาบขึ้นอ่าไปสักช่วงหนึ่งพอเห็นว่าเออเขาเริ่มทานได้ทานเป็น
ค่ะ
ทีนี้ก็เริ่มอาหารเม็ดเล็กๆสำหรับลูกหมา
อืมค่ะ
อ่าจะไม่ใช้เม็ดใหญ่เนาะเดี๋ยวติดคอก็แช่น้ำให้พอง อ่ารินน้ำออกแล้วก็ให้เขากินเอง
อ๋อต้องแช่น้ำก่อน
ใช่ แล้วก็ในการแช่น้ำเนี่ยจะมีเขาเรียกอะไรเลเวล เลเวลของระดับความนิ่ม
ค่ะ
มื้อแรก แช่นิ่มหน่อย
อืมค่ะ
อ่าสักพักหนึ่งเริ่มเริ่มแข็งขึ้นแช่น้ำแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยตามเวลา
เขาจะได้คุ้นชิน
จน คุ้นชินกับการอ่าอาหารจะเริ่มแข็งขึ้นแล้วนะอะไรเงี้ยหัดให้เขากิน
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จนถึงอาหารเม็ด อาหารเม็ดธรรมดาเนี่ยค่ะจะเริ่มสอนพัฒนาการเขาในการกิน
อืม อื
อืม
มค่ะ แล้วอย่างอ่าเวลาที่ลูกค้าเขา มารับน้องหมาไป
ค่ะ
ก็คือทางพี่อ้อมอะค่ะต้องเตรียมยังไงก่อนไหมคะก่อนที่จะ ส่งต่อให้ลูกค้า
ระหว่างที่น้องหมาลูกหมาอยู่กับพี่เนี่ยก็สอนในเรื่องของการทานอาหาร เพื่อที่ว่าเวลาแม่ใหม่บ้านใหม่มารับก็จะได้ไม่ต้องเป็นธุระหรือกังวลกับแบบกับเรื่องกินนะคะ
ค่ะ
การกินเนี่ยเราก็จะสอนให้เขาทานอาหารเม็ดปกติได้แล้วถึงจะไปบ้านใหม่
อืม
อ่าทีนี้เราก็ในเรื่องของการขับถ่ายก็จะสอนให้เขาขับถ่ายบนแผ่น
ค่ะ
อ่าจะได้ไม่เป็นการไปยุ่งยากเวลาย้ายบ้าน
อืมแล้วแผ่นแผ่นที่เราใช้นี่คือแผ่นอะไรคะ
เป็นแผ่นรองซับอะค่ะเป็นแผ่นแผ่นซับฉี่ที่อ่าโดยบ้านที่ใช้นะจะเป็นแบบซักได้ อ่า
อืมค่ะ
มันช่วยมันดียังไงก็จะใช้แบบว่าซักได้เนี่ยก็เพราะว่า เอ่อหนึ่งประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายมันสามารถซักแล้วก็วนมาใช้ได้อีกแต่แล้วก็สองในเรื่องของการขุดคุ้ย
ค่ะ
นึกถึงแผ่นแผ่นรองฉี่ที่เป็นแผ่นเจลเป็นกระดาษอะไรประเภทนั้นเนี่ย
ค่ะ
เขาจะขุด ขุดคุ้ยขุดคุ้ยแล้วมันจะเกิดขุยแล้วมันจะเกิดแบบมันแตกไงเศษเขาก็จะมางับเล่นอันนั้นก็อันตราย
อืม อ่า ค่ะ อันตรายอืมค่ะ
อ่าอันนี้คือปลอดภัย
อืม แล้วเห็นบอกว่าต้องให้วัคซีนอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะวัคซีนนี่จะเริ่มฉีดตอนเอ่อหลังจาก สี่สิบห้า วัน สอง เดือนแล้วแต่ว่าบางตัวน้ำหนักดูที่น้ำหนักตัวด้วยขนาดตัวถ้าตัวเล็กก็เอ่อก็ต้องรอให้เขาโตกว่านี้หน่อยถึงจะได้เกณฑ์ที่เขาฉีดวัคซีน
อืม
จะฉีดวัคซีนให้ลูกค้าก่อนเอ่อถึงสองเข็มก่อนจะไปบ้านใหม่ อ่าเพื่อเป็นการที่ว่า เอ่อป้องกัน
ค่ะ
อืมป้องกันเขาจากโรคภายนอก
อืม วิธีการดูแลเจ้าตัวเล็กตัวนี้
ค่ะ
ค่ะพี่อ้อมดูแลเขายังไงบ้างนะคะ
อ่าดูแลในเรื่องของสุขภาพนะคะ
ค่ะ
เราดูก่อน ดวงตาใสดีไหม
อืม
มีขี้ตาเยอะไหม อ่าถ้าเกิดว่าดวงตาขุ่น
ค่ะ
อ่าฮะมองไปที่แก้วตาดำเนี่ยมีริ้วรอยอาจจะเกิดมาจากการตบกันเล่นกันแล้วก็เล็บข่วนโดนกัน
อืม
อันนี้ก็ต้องรีบไปหาหมอนะคะ อ่าสังเกตสังเกตอ่าตาเขาว่าถ้าเกิดว่ามีขี้ตาเนี่ยโอเคอาจจะแบบด้วยว่าตาเจ็บ
อืมค่ะ
พื้นฐานเลยเราก็มียาหยอดตา ติดบ้านนะคะอันนี้ก็ควรจะมียาหยอดตาไว้สำหรับชิวาว่าเพราะว่าเป็นน้องหมาที่ตาตาโปน นะคะแล้วก็ดูในเรื่องของ น้ำมูก จมูก
อืมค่ะ
มีน้ำมูกไหมจมูกแห้งไหม โดยโดยปกติเนี่ยทั่วไปเนี่ยจมูกจะต้องชื้น ถ้าเขาจมูกแห้งแห้งจนแบบเป็นเป็นกลางแบบแห้งจัดเนี่ยไม่ปกติเหมือนกัน
อืม
อ่า
อืม
ก็หาหมอดีกว่านะคะ
ค่ะ
หู ดูแลในเรื่องของหูเช็ด เพราะในช่องหูของน้องเนี่ยจะมีไหล โดยโดยปกติธรรมชาติเราก็จะทำการเช็ดมีน้ำยาเช็ดค่ะแล้วก็ปั่นเข้าไป
อืมเราต้องทำความสะอาดนี่
อ่า
คือต้องทำบ่อยแค่ไหนอะคะ
ทำบ่อยแค่ไหนจริงๆอาทิตย์ละครั้ง สองอาทิตย์ครั้งก็ได้ คืออย่าไปปั่นเยอะ การปั่นบ่อยก็ทำให้หูอักเสบได้เหมือนกัน
ค่ะ
แต่อย่างของพี่ก็จะประมาณเดือนเลย เดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง เพราะว่าอยู่กับเราเราไม่ได้เลี้ยงแบบไปคุกคีเล่นนอกบ้าน ตัวเขาก็ไม่ได้เปื้อน ดังนั้นเนี่ยก็ทำการเช็ดหูบ้างเพื่อขจัดกลิ่นและอาการคัน เพราะว่าในไหลไหลที่อยู่ในในหูเนี่ยมันทำให้คัน
อืมค่ะ
นะคะ อ่าแล้วก็เล็บ ตัดเล็บนะคะตัดเล็บ
อืม
วิธีตัดเล็บน้องหมาค่ะ ถ้ามองดูดีๆนะคะ จะเห็นเนื้อส่วนที่เป็นสีชมพูด้านด้านในเห็นปะ
อืมค่ะค่ะ
อ่าตัดอย่าให้ถึงเนื้อสีชมพูนะคะอ่า
อืม
ตัดถ้าถึงเนื้อปั๊บเขาจะเจ็บแล้วก็จะมีเลือดออกอ่าเราตัดแค่ส่วนปลายปลาย
ตัดแค่นิดเดียวเอง
ใช่ค่ะ ตัดนะคะอ่าทำการทำความสะอาด อาบน้ำ การอาบน้ำพี่ไม่ได้อาบให้บ่อย เพราะว่ามันจะทำให้ผิวหนังเขาแห้ง ช่วงนี้ก็อากาศหนาวด้วย น้ำก็เย็น
อืมค่ะ
อืม ก็อาบนะ อย่างน้อยก็ประมาณ ถ้าโดยทั่วไปสองอาทิตย์ครั้งกำลังดีนะ
อืมค่ะสองอาทิตย์ครั้ง
อืมสองอาทิตย์ครั้งกำลังดีนะคะ ส่วนเรื่องอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมาก ดูแลตามนี้ในเรื่องของลักษณะร่างกายภายนอก
แล้วอย่างอายุของเขาล่ะคะ
อายุ
ใช่เขาสามารถอยู่กับเราได้นานแค่ไหน
ถ้าเลี้ยงแบบว่าดูแลดีนะคะ ดูแลให้ยาดีไม่มีโรคภัยอะไรเนี่ย เขาอยู่กับเราได้ถึงสิบกว่าปีเลยนะ
อืม
อ่าสิบกว่าปีเลย ซึ่งนานเลยทีเดียว ถ้าเปรียบเป็นอายุคนก็ร้อยกว่าปีเลยนะ
อืมค่ะถ้าดูแลเขาดีๆใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะดูแลดีๆค่ะ ดูแลในเรื่องของการการกินนะคะ ในเรื่องของภาวะเสี่ยงกับโรคดูแลกันแบบเอ่อได้รับวัคซีนครบอืมทานอาหารที่มีประโยชน์คือเน้นที่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่บ้านที่จะให้ทานอาหารเม็ดอาหารคนที่จะจะไม่ไม่ให้เลย
อืมเป็นเพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าอาหารคนเนี่ยมันมีความเค็มมีอะไรอย่างนี้นะคะกับข้าวเราอ่ะอืมมันมีความเค็มมีความมันซึ่งมันจะมีผลต่อตับไตของเขา
ก็เสี่ยงต่อการเป็นโรค
ใช่
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยน้องหมาที่ทานอาหารคนซึ่งเป็นกับข้าวเนี่ยจะมีภาวะเสี่ยงกับโรคไต ค่ะมันจะเค็มเนาะแล้วก็อาหารเสริมอาหารว่างบ้านพี่ก็จะเป็นผักผลไม้ผลไม้ก็จะมีแตงกวา เนาะเป็นแครอทต้ม
อืม
อะไรที่แบบว่า นิ่มๆให้เขาทานได้
อันนี้คือให้เขาแทะเลยหรือว่ายังไงคะ
ใช่ค่ะ
อืมให้เขาแทะเลย
ถ้าเป็นน้องหมาตัวโตเราก็ให้เขาแทะได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นตัวเล็กเราก็จะซอยเล็กๆกล้วยน้ำว้าสุดยอดผลไม้อันนี้
อืม
อยากแนะนำให้ให้หลายๆบ้านที่เลี้ยงน้องหมาเนี่ยเอาให้ลูกลูกๆกินได้นะคะกล้วยน้ำว้านี่ประโยชน์มาก
อืมตรงกล้วยน้ำว้านี่ช่วยในเรื่องของอะไรบ้างอะคะ
ช่วยในเรื่องของเอ่อในในกล้วยน้ำว้าเนี่ยนะคะมันมีแคลเซียมมากแคลเซียมจะสูง
ค่ะ
แร่ธาตุอื่นๆที่จำเป็นต่อร่างกายเยอะ
อืม
อ่าแต่ว่าในส่วนของแคลเซียมในส่วนของน้องหมาตัวเล็กๆเรายังจะไม่เน้น นะคะจะไปเน้นในส่วนของโปรตีนหรืออะไรมากกว่าเพราะว่าในโครงสร้างเหมือน เหมือนเด็กกินนมเยอะๆสูง
ค่ะ
อ่า บางทีแบบว่าเอ๊ะพ่อแม่เตี้ยทำไมลูกสูงล่ะ
อืม
อ่าแคลเซียมเยอะ
ค่ะ
อ่าแต่ทีนี้เนี่ยในเรื่องของกล้วยน้ำว้าที่จะบำรุงบรรดาแม่พันธุ์พ่อพันธุ์
อืม
อ่าให้เขากิน ร่างกายแข็งแรงค่ะ
ค่ะพี่อ้อมคะเดี๋ยวเราออกไปคุยในส่วนของ ราคาของเจ้าน้องหมาตัวน้อยนี้
ค่ะ ค่ะ
นิ่มอยากรู้เรื่องเรทราคาว่าเขาคิดกันยังไง
ค่ะได้ค่ะเนาะเดี๋ยวเราก็ไปคุยกันข้างนอกต่อนะคะเดี๋ยวพี่นกจะเป็นคนอธิบายให้ฟังในเรื่องนี้เนาะ
อ๋อเดี๋ยวพี่นกเป็นคนอธิบายอืมค่ะ
ได้ค่ะค่ะ